มังคุดได้รับการยกย่องให้เป็นราชนีแห่งผลไม้ด้วยลักษณะเฉพาะของผลมังคุดที่มีกลีบเลี้ยงอยู่ที่หัวคั่วของผลคล้ายมงกุฎของราชนีเนื้อด้านในมีสีขาวนวลรสชาติหวานอมเปรี้ยวอร่อยอย่างยากที่จะมีผลไม้ชนิดใดในโลกเทียบเพียงได้นอกจากนั้นน้ำมังคุดทานเพื่อสุขภาพเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งในอเมริกาและอีกหลายๆประเทศ มีการวิจัยเกี่ยวกับน้ำมังคุดพบว่ามีคุณประโยชน์นาน,นประการกับร่างกายมนุษย์ซึ่งได้รับการยืนยันผลว่ามังคุดมีสารต่างๆที่ให้คุณค่าอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายมากกว่าเบริโภคผลไม้ชนิดอื่นกว่า12ชนิดรวมกันความลับของมังคุดก็คือในส่วนบริเวณเปลือกมังคุดประกอบด้วยสารแซนโทน ซึ่งเป็นสารที่ก,กอ่อประโยชน์ให้แก่ร่างกายเป็นจำนวนมากแซนโทนเป็นสารประกอบตามธรรมชาติที่สามารถพบได้ในผักและผลไม้มังคุดเป็นผลไม้ชนิดเดียวที่มีสารแซนโทนในธรรมชาติอยู่ในผลมังคุดมากที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาอนุมูลอิสระเป็นโมเลกุลที่เกิดขึ้นจากกระบวนการลุกโซ่ของปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย ปัจจัยกระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระมีทั้งจากปัจจัยภายในเช่นกระบวนการเผาผลาญสารอาหารและพลังงานในร่างกายและปัจจัยภายนอกเช่นมลภาวะแสงแดดควันบุหรี่การออกกำลังกายอย่างหักโหมในภาวะที่ปริมาณอนุมูลอิสระมีมากก็ให้เกิดผลเสียต่อเซลล์และการทำลายเซลล์ซึ่งเป็นสาเหตุของการแก่ และรุนแรงไปถึงการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเช่นโรคอัลไซเมอร์พาคินสันเส้นเลือดในสมองโรคต้อโรคภูมิแพ้มะเร็งที่ช่องปากโรคระบบทางเดินหายใจโรคหัวใจและหลอดเลือดมะเร็งเต้านมมะเร็งปอดโรคทางช่องท้องโรคตับเบาหวานไตโรคทางเดินปัสสาวะ แซนโทนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงพบได้มากในเปลือกมังคุดและมีผลของการศึกษาลิตในการจับอนุมูลอิสระโดยวิธีออรรบทำการเปรียบเทียบระหว่างน้ำผลไม้อื่นๆและมังคุดพบว่ามังคุดมีฤทธิ์ในการจับอนุมูลอิสระมากกว่าแคอรอทราสเบอรี่บูเบอรี่ทับทิมและเกากีด ปัจจุบันมีการศึกษาถึงประโยชน์ของสารแซนโทนจากเปิดกมังคุดในเรื่องต่างๆดังนี้ผลจากฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของสารแซนโทนจึงป้องกันการเกิดออกซิเดชนันของ LDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลตัวร้ายจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจแซนโทนมีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่างๆรวมถึงการตายของเซลล์มะเร็ง ในการศึกษาระดับห้องปฏิบัติการเช่นเซลล์มะเร็งเต้านมเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวเซลล์มะเร็งตับกระเพาะอาหารและเซลล์มะเร็งปอดแซนโทนมีผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรียบางชนิดเช่นเชื้อวัณโรคเชื้อที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียและเชื้อ HIV การยับยั้งการหลั่งสารฮิสตามีนซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันโรคภูมิแพ้การยับยั้งการสังเคราะห์สารพลาสตาแกลนดิน e2 ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดกระบวนการอักเสบต่างๆเช่นการปวดอักเสบกล้ามเนื้อและข้อฤทธิ์ในการช่วยขยายตัวของหลอดเลือดดังนั้นจึงมีประโยชน์ในการลดความดันโลหิต ไม่เพียงแต่รสชาติที่แสนอร่อยของเนื้อมังคุดผลไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ทั้งปวงแล้วการบริโภคน้ำมังคุดจะทำให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์อีกมากมายเลยทีเดียวมังคุดจึงไม่ใช่เพียงผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยแต่ยังมีคุณ,ณประโยชน์ต่อร่างกายทั้งคุณค่าทางโภชนาการ และการนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้อีกด้วยมังคุดจึงเป็นของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง